สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนี่นะคะเมื่อกี้ ไปรษณีย์นะคะเพิ่งมาส่งนะคะ ข้าพเจ้ากับคงจังนะคะสั่งนี่มาค่ะ อันนี้ก็คือส้มญี่ปุ่นนะคะหรือว่าเรียกอันหนึ่งนะคะคือส้มญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหลายชนิดมากนะคะ日本のみかんはいろいろ種類ですね。これはお名前
うん。デコポンです。
เดคปองนะคะเดคปองเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นส้มที่อร่อยมากแล้วก็แพงพอสมควรเลยนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นฤดูกาลของเขาด้วยนะคะこの節ね
うん。
あこれ何ですかยังมีมาเซ
今写真だけです。
อ๋ออันนี้นะคะอันนี้เมื่อกี้เขาจะห่อแพ็คมานะคะแล้วคงจังนี่ตัดไปเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เราก็แกะนี่ออกมานะคะこれどこですかเราออเดอร์
はい、ここです。
どこですかどこですか
ここです。
อ๋อどこ
四国の中の愛媛のここ。
ส้มเดคปองอันนี้นะคะเราสั่งมาจากนะคะที่จังหวัดชิโกกุ
うん。
จึงเข่งเนี่ย
四国地方。
อ่ะไม่ใช่
四国地方。
ชิโกเอาเข่งวะ
で、愛媛県。
เอฮิเมะเข่งอ่ะ
うん。
จังหวัดเอฮิเมะนะคะ
うん。
อยู่ในเขตชิโกกุนะคะ
うん。
これ名前ね
愛媛。
เอฮิเมะนะคะนี่ก็คือ จังหวัดเข่งนะ
ここが愛媛県。
เอฮิเมะเข่งอ่ะ
これが四国。
แล้วเข่งว่าด้นน่ะเนี่ย
愛媛県。だから関東とか東北って四国、
อ๋อโอเคโอเคให้
北海道っていう。はい。
ค่ะก็คืออยู่ในจังหวัด จังหวัด
愛媛。
เอฮิเมะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งเนี่ยอย่างตอนเนี้ยข้าพเจ้ากับคุงจังอยู่ในโทโฮคุนะคะแล้วอยู่ในจังหวัดมิยากิแต่ถ้าอย่างนี้นะคะของเขาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือชิโคกุก็เหมือนกับเป็นภาคนะคะถ้าเรียกเป็นภาคก็คือชิโ
うん、四国。
กกุนะคะชิโกกุนะคะเป็นภูมิภาคชิโกกุค่ะซึ่งเขาอยู่เหมือนกับเป็นเกาะนะคะแล้วจังหวัดเนี่ยนะคะจะอยู่ลงมาทางถ้าทางเหนือเนี่ยก็ลงไปข้างล่างนะคะใกล้ๆกับทาง
うん。アイランドね。
ชิไกนั่นเนี่ย
うん。
ชิไกนั่นเดสกะชิโกกุ
四国は近いのは、
เอ
岡山とか、
โอกายาม่านะคะ
あと姫
ลงไปอีก นะคะ
路、
นะคะ
なんだろ
ค่ะเนี่ยส้มก็มาจากตรงนี้ค่ะเขาก็ให้ดูนะคะเขาเรียกว่านาเมะเนี่ย
う。四国。
ชิโกกุนะคะชิโกกุนะคะอ่ะ
うん。そう、四国。
ค่ะเดี๋ยวเรามานี่นะคะกล่องก็ประมาณนี้นะคะก็กล่องแพ็คก็ นะคะ ใหญ่ประมาณนี้นะคะ ไหนคงจังแกะมาสิ ว่าเป็นยังไงมั่ง ธรรมดานี้เราก็จะไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่อันนี้เราลองสั่งมานะคะ ลองสั่งมาทาน โอ้ มีนันโกะไหม
それは、なしなしなし。
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้านี้เราเพิ่งจะสั่งมาครั้งแรกอ่ะ見てください
それは違うね。ダメダメ、これは。
อันดาเมให้ อ๋อมีใบนะคะ มีกี่ลูกเนี่ย หอมไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆจะดูให้รู้เป็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ พวกอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นดอกกระป๋องนะคะ เป็นส้มที่ค่อนข้างอร่อยอะค่ะ มีกี่ลูกเนี่ย3 6 9 10 มี10ลูกนะคะ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะพอสมควรนะคะ แต่ยิ่งเราสั่งมาเนี่ย ราคาก็จะแพงขึ้นอีกเพราะว่าเป็นค่าส่งนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของแต่ละจากที่นะคะ ก็จะ ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ อย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ซื้อมา average นะโกเซงกุไรนะประมาณนะคะ
うん。
โกเซงเองนะคะ 5,000 เยน
大きいデコポン1個500円から800円ぐらいね。
これเหรอ
うん、1個ね。
これですか
うん、1個ね。
อ่าฮะแต่ถ้าโดยปกตินะคะ อย่างบางที่บางโดยเฉลี่ยนะคะ ราคาถ้าเกิดว่า ถ้าใหญ่ๆนะ อันนี้ก็เรียกว่าโอกี้เนี่ย
大きい。
ถ้าอย่างใหญ่ๆนะลูกหนึ่งก็ประมาณนะคะ500 เยนได้นะคะอ่ะอย่างเงี้ยอย่างกล่องเนี้ยนะคะ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณก็ประมาณนะคะ ประมาณ 5,000 เยนค่ะ เดี๋ยวอาจิจะ テストไหม อ่ะเดี๋ยวมา テストไหม
うん。じゃあ、洗ってきます。
อ่ะเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวมาชิมกัน ว่าเป็นยังไงมั่ง เอา あのคุงจังเอา柔らかいいいですかเพราะว่าท่านหนานี้古い
え
เอา
うん、
อ่า
うん。
เอาเหรอเพราะこれ柔らかい
じゃあ、はいはい。
เนาะอันนี้เนี่ยどうですか
うん、いや、うん、全部同じじゃないの？
うんうん違うโอ้นี่ยัง硬いเนี่ย 違う
じゃあ、何でもない。
อ่ะนี่ไง บอกว่าเอาคุงจังเอาลูกที่มันแบบดูนิ่มๆดูมันเนี่ยอย่างเงี้ยทัดจิこれ柔らかいอ่ะดูนี่เห็นไหมอันนี้ก็เรียก柔らかいอ่ะอีกโกะเนี่ยอันนี้ยังแข็งแข็ง เลยเอาลูกที่มันแบบรู้สึกว่ามัน ลูกมันนั่นก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวไปล้างล้างมาก่อนนะคะ ลูกนี้ล้างไปแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง มา เด็กขปัง เด็กขปัง
うん。こういうとこ甘いんですけどね。
อืม หอม
何はいいね。
หอมมากいい匂いนะ นี่いらないダメนะお風呂いい匂い洗ったไม่ใช่お風呂
あ、そう。
いい匂いよหอมอ่ะ หอมกว่าที่เราซื้อของไอ้ <laughs> ไปซื้อของซูเปอร์ไอ้นั่นนะไอ้ ตรงเอคินะ หอมอ่ะนี่อันนี้จะบอกเพื่อนๆว่านี่อันเนี้ยแค่แกะเปลือกเนี่ยเปลือกยังหอมมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์เนี้ยเพิ่งมาล่าสุดเนี่ยข้าพเจ้าคงจังไปซื้อเดคาปองนะคะแต่ว่าของอีกแต่นี่เราเดินไปซื้อไม่ได้สั่งซื้อนะคะไปซื้อจากที่ สถานีรถไฟนะคะก็เป็นเจ้าที่ขายผลไม้โดยเฉพาะก็ถือว่า เป็นเจ้าที่แพงเหมือนกันนะคะแต่กลิ่นอย่างกลิ่นที่ปอกมายังไม่หอมขนาดนี้เลยอ่ะ
ここは甘いですよ。
อันไหนดูกูเอาใหม่ เนี่ยถ้าตรง
ここが甘い。
ถ้าเนี่ยคงจะบอกถ้าตรง
うん。どうぞ。
ถ้าตรงหัวมันตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยจะหวานนะคะ
やってみて。ここ、こう。うん。これも、これはいらない。ここはいらない。でもここは甘い。
เนี่ย ตรงเนี้ยจะหัวมันจะ
これ甘いです。
ตรงเนี้ยที่เขาบอกตรงเนี้ยนะคะจะหวาน
はい。
เดี๋ยวว่าแล้วก็ชิม
うん。甘い。
หวานอ่ะ สมราคา สมราคา โอเคเลยค่ะ เด็กคาปังเด็กคาปัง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  <laughs> นะคะ ก็ส้มเป็นส้มญี่ปุ่นนะคะก็เรียกอาโน โดโกอาโน
うん。
นั่นก็รูทออริจินอลโดโกนี่ฮง
日本。
อ๋อเหรอคะอ๋อคงจะบอกเนี่ยเป็นส้มเนี่ย ต้นตำรับจากของ
1993にできましたね。1993年かな。
93年前に
20、30年前ぐらいです。
มีตั้งแต่ว่า30 ปีมานะคะเนี่ย อันนี้ก็เยาวใกล้ก็เลยโมชิทำไปใต้ขนาดเดิม
うんうん。
ก็เป็นส้มมาตั้งแต่เมื่อเริ่มเพาะปลูกมาตั้งแต่ซังจูเนงไม่ประมาณ30 ปีนะคะ30 ปี นี่30 ปีค่ะ เด็กข้าวปองอร่อยค่ะอันนี้เปลือกเขายังหอมหอมเลยค่ะ โอเคเลย ต้องจะบอกว่า ถ้าเป็นผลไม้พวกอย่างเงี้ยพวกส้ม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นส้มเนี่ยต้องซื้อลงทางใต้เนี่ยจะอร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสตรอเบอรี่ อะไรพวกอย่างนี้นะคะ เออเอ๊ะอิจิโกะโดโกะโอชินะชิตะก็โอชิเนี่ยโอโอยามะ
あまおう、
อัลมอนเอออัลมอน
九州ですね。
เออคิวชูถ้าเป็นผลไม้บางอย่างเนี่ยนะคะพวกส้มหรือว่าพวก เนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะเหมือนทางใต้จะอร่อยอะค่ะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ข้าพเจ้าคงจังนะคะ ขอตัวไปหม่ำเดคาปองกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ bye bye ค่ะ bye bye